สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านได้ชมอยู่นี้ที่ ทะเลทรายคารากัมนะครับ ในประเทศ เติร์กเมนิสถานนะฮะ ที่เกิดปล่องภูเขาไฟนะครับที่เห็นดังภาพนะครับ ก็จากการ ทราบประวัติมาปล่องนี้เกิดจากมนุษย์เป็นคนทำเองขึ้นมาเองนะครับโดยจากการสำรวจก๊าซธรรมชาติ ตอนแรกก็จะมีปากปล่องอยู่ประมาณเก้าเมตรนะฮะ แต่พอ มีก๊าซพุ่งออกมานักสำรวจก็จุดไฟเผาคิดว่าก๊าซจะหมดคือไหม้ระเหยไปเพราะว่า ในส่วนหนึ่งคิดว่าก๊าซนี้จะเป็นก๊าซ ที่ เป็นพิษกับหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็คือหมู่บ้านคาวาซานะฮะที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณปากปล่องนี้ ก็เลยจุดไฟเผา ก็ปรากฏว่าจะมีก็มีการขยายตัวแล้ว ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะใน จากห้าสิบปีที่แล้วนะฮะก็คือหนึ่งเก้าเจ็ดปีหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งนะฮะที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่เกิดการเผา แล้วก็ปัจจุบันวงกว้างของปล่องนี้อยู่ที่หกสิบเมตร รัฐบาลของ เติร์กเมนิสถาน ได้พยายามที่จะปิดปากปล่องนี้นะครับก็คือพยายามที่จะดับไฟ ในชุดช่วงของ ถ้า เขาเรียกกันนะครับก็คือ The Door to Hell นะฮะก็คือประตูสู่นรก ของ เติร์กเมนิสถานนะครับซึ่งห่างจากเมืองหลวงอยู่สองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร ในพื้นที่ดังกล่าว ก็ประวัติก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนื่องจากการจะ ปิดก๊าซนะฮะคิดว่าก๊าซนั้นเป็นก๊าซที่อันตรายก็เลย ทำการเผานะฮะแต่ไม่คิดว่าคิดว่าจะดับไวนะแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อห้าสิบปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไหม้อยู่ลักษณะนี้ นะครับของ เอ่อทะเลทรายคารากัม ในเติร์กเมนิสถานซึ่งเป็นเอเชียกลางนะฮะ ก็อยู่บริเวณติดกับอิหร่าน ติดกับอุซเบกิสถานนะครับ ทาจิกิสถานบริเวณนั้นนะฮะ ซึ่งจริงๆประเทศดังกล่าวมีประชากรที่น้อยมากนะครับอยู่แค่หกล้านคนใน เรียกได้ว่าในเอเชียก็ว่าได้นะครับ มากน้อยเบาบางมากที่สุด นี่คือประวัติความเป็นมาของ The Door to Hell นะฮะ หรือประตูสู่นรก ก็รับชมกันไปนะครับ ก็ฝากนิดหนึ่งนะครับสนทางช่องมีผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกมาจำหน่ายนะครับ เป็นกาแฟดริปนะฮะแล้วก็ชาเขียวดริปนะฮะ ที่พร้อมจำหน่าย กาแฟดริปอยู่ที่ ชุดซองหนึ่งห่อหนึ่งนะครับมีสิบสองซองนะครับ อยู่ราคาสองร้อยบาทพร้อมส่งนะฮะกับ ชาเขียวก็เช่นเดียวกันนะครับ ในภายในซองในชุดของชาเขียวมีเจ็ดชุดนะฮะในราคาเดียวกันก็คือสองร้อยบาท นะครับสนใจ ติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ จี อี เอ ที ศูนย์แปดศูนย์เก้า นะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปครับ